มาจุตับครับพี่น้องครับ ซื้อเนื้อมาใหม่ๆสดๆหั่นแล้วครับนี่ ตับตอนนี้ใหญ่ๆกว่ากันเลย เฮ้ยสิแซ่บเนาะ ครับแจ่วเฮา มันเบิดจักหน่อย ขออนุญาตเซลฟี่นะครับ เฮ้ยเบิ่ง มาครับตอนตับเฮา หวาน ใหม่ๆสดๆ มาทานครับ ครับ ลูกเต๋าลูกเต๋า ลูกเต๋า คักขนาดนี้เนี่ย มา มา ลูกเต๋าครับ อู้ ยำดีขนาด นุ่ม ยำปุ๊ดๆเลยครับ ตับจิกตองกัน มา มา เซลฟี่ครับ เฮ็ดผู้เดียวมื้อนี้ คักขนาดเลยแซ่บ นี่ เนี่ย มาทานครับ อีกก้อนหนึ่งครับนี่ อีกก้อนหนึ่งมา หนัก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  ตอนนี้ว่ากันนะครับ มาครับผม ลุยกัน
สวัสดีครับ ครัวเร็ว สวัสดีครับ
แซ่บ
สวัสดีครับ
ครับ
หมู
กินซอยจุ๊เลยเนาะ
ซอยจุ๊ ไป
ผ่าน มาครับ ซิมเบิ่ง เฮ็ดแล้วแล้วครับ มื้อนี้เฮ็ดให้ผู้เฒ่ากินครับ สีจางๆจักหน่อย แต่ผมซิมให้เบิ่ง โอ้ แซ่บครับ ผ่าน แซ่บ ที่หนึ่งเลย สุดยอด